จริงเหรอ
จริง
อ่ะถ้าสมมติเราไปต่อยกับเทนชินเนี่ย คิดว่ารูปเกมจะออกมาเป็นแบบไหน
ๆผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้นะพี่ว่ารูปเกมเป็นแบบไหนแต่ผมเนี่ย จะสากลจะอะไรก็ได้มวยไทยก็ได้ห้ายกสากลสิบสองยกผมต่อยได้หมดเลยผมพูดตรง
อืม คิดว่าไปสู้เขาได้ไหม
ผมว่า ผมผมไม่เคยคิดกลัวแล้วกับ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 คนเนี้ยผมผมว่า ผมว่าเขาไม่ได้มีอะไรพี่ผมเขาว่าเขามีแค่ความเร็วอ่ะพี่เขามีแค่ความเร็ว
อืม
อืม
เราก็เร็ว
เพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ย ตอนนั้นน่ะเสียแขกเสียแขกเขาได้เสนอไปแล้วมีผมมีเสือคิม เขาเลือกที่จะต่อยเสือคิมตอนนั้นนะครับ
อืม
ที่ว่าเสือคิมแพ้ครับ
อืม
อ๋อที่เสือคิมเคยไปต่อยที่ญี่ปุ่นแล้วแพ้เทนชินเนี่ยแหละ
อืม
ใช่ครับนั่นแหละครับรอบนั้นครับเขาเขาส่งรายชื่อผมไปว่าพระจันทร์ฉายกับเสือคิมเขาเขาเลือกที่จะต่อยกับเสือคิมครับ
อืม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  แต่แต่เขาเลือกคู่ชกได้ไงอะประเด็นใช่ไหมเขา
อืม เอางี้ดีกว่าถ้าเทนเทนชินเนี่ยเขาดูอยู่อาจจะมีล่ามแปล
ใช่
อืม
พระจันทร์ฉายอยากจะฝากอะไรบอกเทนชินบ้างไหม
ผมก็ไม่อยากฝากมากผมอยากว่าผมอยากให้คุณเตะ ผมอยากจะไปให้คุณเตะเหลือเกินแต่ว่าไม่ได้ที่ญี่ปุ่น
อืม
อืมที่ไหนอ่ะ
คุณอยากเตะคุณอยากเตะผมที่ไหนคุณบอกมาเลยเดี๋ยวผมไม่ให้เตะ
เออ
เอ้าเขา
แต่ทำไมไม่ไปที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ผมว่า
ทำไมอ่ะ
โอ้พี่ ญี่ปุ่นนี่ซูเปอร์สตาร์นี่ถ้าไม่นับไม่น็อกถ้าไม่
อ๋อ
ไม่นับยังไม่ชนะเลยพี่บางทีเนี่ยผมว่านะในความคิดผมนะมัน
อืม
อ๋อก็
ชนะยากอะพี่
ก็คือกลัวตรงนี้
มันต้องมันต้อง
ใช่ไหมกลัวเรื่องการตัดสินอย่างเดียว
ใช่ครับอย่างเช่นรถถังนะที่พี่ต่อยเงี้ยครับโอ้โห
อืม
ที่ต่อยเทนชินตอนนั้น
อืม
อืมอืม
ครับดูไงก็ไม่ไม่แพ้อะพี่
อืม
คือต่อยแทบตายสุดท้ายมียกพิเศษ
กรรม เหมือนเดิมครับ
เออหามเข้ามุมอ่ะเทนชินอ่ะ
เออ แพ้ยกพิเศษ
แต่ผมบอกเลยนะว่ามวยญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะแล้วแต่พี่ผมให้เตะขาก็คือเลยเตะมันไม่อยู่หรอก
อืม
อืม
โอ้เหรอ
ไอ้พวกเนี้ยไม่รู้เป็นไรพี่มันเตะเตะมันไงเตะมันก็ไม่อยู่พี่เตะอยู่ยากมาก
อืม
อืม
แต่ขอแค่ศอกศอกเดียวเดี๋ยวดูมันวิ่งหนีแน่พวกเนี้ย
เออแล้วถ้าเขาไม่ให้ใช้ศอกอ่ะทำไงอ่ะ
เจ้า
ก็นี่ไงพี่เขาเลือกที่จะต่อยคิกบ็อกซิ่งครับเพราะมันศอกไม่ได้ไงพี่
อืม
อืมแต่ว่าเทนชินเขาคงไม่ไปต่อยที่อื่นนอกจากญี่ปุ่น
อืม
เออ
ใช่เขาเขาต่อยเขาต่อยเขาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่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 ที่บ้านเขา
เออ เออ
ล่าสุด
ครับเขาก็
อ่า
ล่าสุดเขาให้สองแสนกับคมเพชรอ่ะ
เขาก็จะตัดต่อยสปอนเซอร์เขาเยอะครับพี่
เออ
อ๋อล่าสุดเขาเสนอคมเพชรเขาจะแตกต่อยกับคมเพชร
อ่ะถ้าเกิดว่า
ให้สองแสน
ถ้าเกิดเป็นคมเพชรไปต่อยกับเทนชินนนท์มองยังไง
อืม
ผมจะไปตัดจะไปวิ่งไล่จับเขาทันหรือเปล่าครับ
โอ้โห
อืม
อืม
ต่อยากนะต่อยากที่ญี่ปุ่น
เขาแบบ
เร็วด้วย
คือเขาเร็วด้วยแล้วแบบ เขาเลือกที่จะต่อยคมเพชรเพราะอะไรพี่รู้ไหมอ่ะ
เพราะอะไร
หนึ่งเลยคมเพชรแม่มวยฝีมือแล้วไม่มีความรวดเร็วมันศอกไม่
อืม
อืม
ได้ตีเข่าไม่ได้
อืม ถ้ายืนซอยแลกแข้งก็ลำบาก
อย่างนี้ แล้วอีกอย่างเนี่ยน้องคมเพชรเนี่ยเป็นมวยเข่าเป็นมวยเดิน
อืม
แล้วผมถามว่าไปเจอเนี่ยอย่าแม่งเตะมันวิ่งหนีเตะวิ่งหนีเอาเราจะแล้วน้องเพชรก็กับน้องเพชรเสียเปรียบเขาไปครึ่งแล้ว
อ
อืม
อื
ืม
มก็กอดไม่ได้ด้วยประเด็นเข้าไปกอดตีมันก็ไม่ได้อีกเออ
ไปกอดก็ห้ามห้ามตี
อืม
อืม
โอ้โห
ฟันศอกก็ไม่ได้
คือเราเสียเสียเปรียบในรูปแบบกติกา
ใช่ครับมันเสียแปบมันมันเสียเปรียบมันคือมันเสียเปรียบในรูปแบบกติกาเขาครับ
อืม
แล้วแล้วไฟท์กุมารดอยได้ดูไหมฮะ
อย่าง
อืมอืมอืม
ผมว่าผมอยากต่อยมากกับเทนชินเนี่ย
อืม
ครับผม
แต่ว่าก็รอโอกาส
เราแต่ว่าที่เขาบอกที่ผมคุยกันวันนั้นกับโปรโมเตอร์นะครับไอคนที่ว่าเขาเอาผมไปต่อยญี่ปุ่นเลยนะครับ
อืมอืม
ครับผม
เขาบอกว่ามวยรอบผมเนี่ยเทนชินเขาไม่ให้ต่อยเขาเป็นตัวยืนตัวชิงแชมป์เลยครับ
อืม
โอ้โห
อืมอืม
แต่คือตอนเนี้ยเทนชินเขาจะทำหนักได้หรือเปล่าร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ
มวยสร้างเลย
ไม่น่าได้
อืม
เพราะว่าตัวแกใหญ่มาก
อืมไฟต์ที่แล้วก็เท่าไหร่ห้าห้าสิบหกป่ะ
เพราะว่าไฟแล้วเขา
ใหญ่มาก
ร้อย
ว่าเขาขอน้ำหนักกุมารดอยด้วยครับ
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่
ใช่สิบปอนด์ครับไฟต่อยกับกุมารดอย
อ๋อ
อืม
อืมอืม
ได้น้ำหนักสิบปอนด์อ่ะเออ
สิบปอนด์ก็เกือบ เกือบห้าโลพี่
ใช่ครับ
อืม
สี่
เยอะ
อืม
โลกว่าครับ
มาก
เสียเปรียบแรงปะทะ
อืม
ใช่แล้วอีกอย่างเราเราไปบ้านเขาแล้วเราไงเราก็ต้องต่อยไงพี่
ครับ
อืมแต่
ถ้าเราไม่ต่อยเราจะเอาเราเราจะเอาเงินที่ไหน
เออเออถูกถูกถูกแต่แพ้ชนะค่อยว่ากันอีกที
ใช่ครับเราไป
อืมอืมอืม
เออ
เสียเปรียบคือเขาจะต่อยอยู่แต่ในบ้านเขานะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะก็รอติดตามดูนะคู่ในฝันพระจันทร์ฉายเทนชินหลายคนอยากจะส่งพระจันทร์ฉายไปต่อยเหลือเกิน
เออ อ่ะ
อืม
แล้วก็อีกฝั่งของ